สวัสดีครับวันนี้ Google จะมาพับไปที่หมุนๆนะครับ Google พับเองอยู่แล้วให้ดูนะเดี๋ยววางก่อน รอแป๊บหนึ่งนาที ไม่เจอหายไปแล้ว เดี๋ยวตอนนี้จะมาพับเลยนะครับ น้องๆต้องพับเองนะถ้าใครพับเป็นเดี๋ยว แชร์ด้วยนะกดแชร์ด้วยนะถึงจะได้กดติดตามให้ล้านคนไปเลยสับสับตะไคร้ ดู พับสามเหลี่ยมเสร็จ ก็พับตรงนี้ อันที่สามก็พับตรงนี้ และอันสุดท้ายพับตรงนี้ แค่นี้เสร็จแล้วอันต่อไป ก็พับ สามเหลี่ยมไปเข้าแบบนี้ อันต่อไป ทำแบบนี้ เหมือนจรวดเลยนะ ต่อไปพับตรงนี้ แล้วแค่นี้ก็ยังไม่เสร็จเหลือตรง แล้วอันต่อไปก็มาพับทางนี้ อันสุดท้าย อันต่อไป ก็มาพับ ตรงนี้ ไม่ไม่ได้ เรามาทำกันต่อเลยนะครับ ดูนะน้องๆแม่ใครพับไม่ เสร็จแล้วนี่ ถ้าถ้าน้องๆเคยพับอย่าลืม ถ้าเราเสร็จแล้วก็มาถอดแค่นี้แล้วไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายกระดาษไหมเดี๋ยวพับก่อน เดี๋ยวตอนนี้จะพับให้ดู